สถิติ One Sample T-test ใน SPSS วิเคราะห์ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมนิวนะครับ จากเพจนักวิจัยข้างถนนครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการวิเคราะห์สถิติ One Sample T-test นะครับ ว่ามีวิธีการยังไง แล้วเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในบริบทไหนได้บ้างครับ ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกันเลยครับ ครับ ถ้าเราดูที่หน้าจอนะครับผม วันนี้นะครับ การวิเคราะห์สถิติด้วยโปรแกรม SPSS นะครับ ตัว One Sample T-test เนี่ย เราต้องมารู้ก่อนว่าตัว One Sample T-test นะครับ มันมีหลักการยังไง หลักการของ One Sample T-test นะครับ สถิติตัวนี้นะครับ เป็นการใช้เปรียบเทียบข้อมูลเชิงปริมาณหนึ่งตัวแปร กับค่าที่เป็นมาตรฐานหรือค่าที่มีอยู่ก่อนแล้ว หรือค่าเกณฑ์ที่กำหนดขึ้น ในที่นี้คือค่าทดสอบนั่นเองนะครับผม อย่างกรณียกตัวอย่างเช่นนะครับ เราอยากเปรียบเทียบข้อมูลนะครับ โดยมีสมมติฐานว่าค่าเช่าโฮสเทลในจังหวัดรอบๆปริมณฑลเนี่ยครับผมมีราคาเฉลี่ยเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทหรือไม่ อย่างนี้นะครับ เวลาเราไปเก็บข้อมูลมาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องทดสอบด้วยสถิติที่เรียกว่า one sample t-test ครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าการตั้งสมมติฐานของ one sample t-test เนี่ยเป็นยังไง การตั้งสมมติฐานเนี่ยครับ มันก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ การตั้งสมมติฐานนะครับผม ผมก็จะแบ่งเป็นตัวสองกลุ่มด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับที่เราเรียกว่า two tail นะครับ ฝั่งบนนะครับ two tail เนี่ยก็คือเรามีการตั้งสมมติฐานว่าข้อมูลที่เราเก็บมากับค่าที่เราทดสอบเนี่ยครับ มันเท่ากันหรือไม่เท่ากันยังไง เพราะฉะนั้น เอช ศูนย์ นะครับ สมมติฐานว่างก็คือ มิวนะครับเท่ากับมิวศูนย์นะครับ ส่วน เอช หนึ่ง เนี่ยก็คือมิวไม่เท่ากับมิวศูนย์ครับผม เพราะฉะนั้นค่าที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นได้ทั้งมากกว่าน้อยกว่าใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นการตั้งสมมติฐานที่มีสองทิศทางเนี่ยเราจึงเรียกว่า two tail เพราะค่ามันจะออกมาสองข้างเลยถูกไหมฮะ ส่วนอันล่างนะครับมิวมากกว่ามิวศูนย์หรือว่ามิวน้อยกว่ามิวศูนย์เนี่ยก็คือค่าที่เราทดสอบออกมาเนี่ยครับมันจะมีทิศทางไปในทิศทางเดียวก็คือไปในทิศทางที่มากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวเราจึงเรียกว่า one tail นะครับแค่นี้เพื่อนๆก็จะคุ้นและว่าเวลาเจอบางคนเขาจะเรียกว่าทำ t-test หนึ่งหาง t-test สองหางก็คือหนึ่งทิศทางหรือสองทิศทางนั่นเองนะครับ ครับคราวนี้เราก็มาดูนะครับตัวอย่างนะครับ เราอยากเปรียบเทียบข้อมูลโดยมีสมมติฐานว่าค่าเช่าโรงแรมสองดาวในจังหวัดปริมณฑลมีค่าเฉลี่ยมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ บาทหรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นจากประโยคนี้ เวลาเรามองเนี่ยครับ เราก็ต้องมาแยกก่อน เราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราต้องการศึกษานะครับ ในบริบทนี้ มันก็คือค่าเช่าโรงแรมสองดาวในจังหวัดปริมณฑลที่เราต้องการไปเก็บข้อมูลถูกไหมฮะ ซึ่งค่าเช่าโรงแรมสองดาวเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นตัวแปรที่เราต้องการจะศึกษานะครับ ส่วนที่เราจะทดสอบว่ามีค่าเฉลี่ยมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ หรือไม่ อันนี้แหละครับที่เราเรียกว่าเกณฑ์หรือค่าทดสอบทางสถิติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คือต้องไปเก็บข้อมูลมาเพื่อทดสอบกับเกณฑ์ก็ในที่นี้คือ ห้าร้อยห้าสิบ ว่ามันมีความเหมือนใกล้เคียงหรือว่าแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่นั่นเองนะครับ ครับเราจึงนำมาตั้งเป็นสมมติฐานอย่างนี้นะครับ ได้ว่า เอช ศูนย์ หรือว่า null hypothesis เนี่ย มิวคือน้อยกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ส่วน เอช หนึ่ง นะครับก็คือมิวมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ต่อมาเราก็จะนำมาเขียนให้เห็นนะครับ ว่าเป็นสมมติฐานการวิจัยก็คือว่าค่าเช่ามากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ สมมติฐานก็คือ เอช ศูนย์ ส่วนค่าเช่าน้อยกว่า ห้าร้อยห้าสิบ สมมติฐานก็คือ เอช หนึ่ง ครับ อย่างอันนี้นะครับผมก็มาจำแนกให้ดูนะครับ ว่าสมมติฐานการวิจัยเราตั้งว่าอย่างไร แล้วสมมติฐานทางสถิติเราตั้งว่าอย่างไรนะครับ อย่างที่นี้นะครับเราตั้งสมมติฐานในการวิจัยว่าค่าเช่าไม่มากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ไม่มากกว่าก็คือน้อยกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมติฐานทางสถิติก็คือ เอช ศูนย์ หรือ null hypothesis เนี่ย มิวจึงน้อยกว่า ห้าร้อยห้าสิบ สมมติฐานค่าเช่ามากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ก็คือเรามาตั้งเป็นสมมติฐาน เอช หนึ่ง นะครับ ก็คือมิวมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ คราวนี้นะครับเราก็ไปเก็บข้อมูลนะครับ เมื่อเราเก็บข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย จากโรงแรมในกรณีตัวอย่างเนี่ยผมเก็บมาจากร้อยโรงแรมนะครับผมในโรงแรมโฮสเทลถือว่าโรงแรมเทียบเท่าระดับสองดาวนะครับ เมื่อเราเก็บข้อมูลมานะครับครบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็step แรกเราก็นำมาคีย์ ใน SPSS ก่อนเลยนะครับผม เมื่อเรานำมาคีย์ในโปรแกรม SPSS เนี่ยนะครับ คราวนี้เราก็มาเลือกนะครับที่คำสั่ง compare mean นะครับแล้วเลือก one sample t-test ครับ เมื่อเราคลิกออกมานะครับ step ที่สามมันจะโชว์ค่าออกมานะครับสองตารางนะครับ ก็คือค่า t-test ตัวนี้นะครับ ตารางแรกนะครับ ข้างบนก็คือ one sample statistic มันจะโชว์จำนวน n ก็คือจำนวนข้อมูลที่เราเก็บมานะครับ แล้วก็โชว์ค่าเฉลี่ย โชว์ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน โชว์ค่า standard error นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ตารางล่างก็คือ one sample test ตัวนี้ก็จะโชว์ค่าสถิติ t ค่า degree of freedom นะครับ แต่ผมอยากให้ดูนะครับในตัว sig to tail นะครับ ก็คือค่านัยสำคัญ ซึ่งค่านัยสำคัญทางสถิตินะครับ ก็คือค่า p value นั่นเองนะครับ ที่ปกติเราตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือว่าเรายอมรับความคลาดเคลื่อนได้ที่อัลฟา ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แต่อย่างการทดสอบครั้งนี้ครับ มันออกมาที่จุดสี่สองสี่นะครับ ก็คือมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แต่ครั้นี้ด้วยความที่ว่าถ้าเราดูเนี่ยมันยังเป็น sig two tail อยู่ แต่สมมติฐานเราตั้งเป็น one tail ใช่ไหมฮะ เราตั้งเป็นมากกว่าหรือน้อยกว่าทิศทางเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องนำจุดสองอ่าขอโทษครับ เราจึงต้องนำจุดสี่สองสี่เนี่ยมาหารสองนะครับ เพื่อให้มันเป็น one tail นะครับ เมื่อเรานำจุดสี่สองสี่มาหารสองแล้วเนี่ย เราก็จะได้ค่า sig one tail ที่ค่า sig เท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่งสอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสรุปผลทางสถิติได้ว่าราคาโฮสเทลปริมณฑลเนี่ยไม่ได้สูงกว่าราคาเกณฑ์ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ บาท อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ คราวนี้เราก็มาดูต่อนะครับ อย่างในบริบทนี้เรานำไปใช้ยังไงถูกไหมฮะ อย่างบริบทนี้เราก็จะเจอในงานการท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าการกำหนดนโยบายในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของ placemaking หรือว่าการพัฒนาการเพิ่มเติมโรงแรมที่พักตามย่านท่องเที่ยวต่างๆ ว่าปกตินะฮะราคาโฮสเทลมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเขาก็จะดูจากว่าถ้าทิศทางราคามันขึ้นเนี่ยเริ่มขึ้นเนี่ยแสดงว่ามีแนวโน้มว่ามี demand หรือมีนักท่องเที่ยวเยอะ เราก็จะต้องไปเก็บข้อมูลมาทดสอบดูว่าไอ้ที่ว่ามันขึ้นอ่ะมันขึ้นเยอะจริงไหม แต่อย่างในกรณีนี้พอเราทดสอบออกมาแล้วเนี่ยเราพบว่ามันมีบางโรงแรมที่เกินขึ้นก็จริง แต่พอมาทดสอบจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นสูงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำเป็นสรุปหรือเสนอเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายได้ครับว่ามันยังไม่ยังไม่ควรหรือว่ายังไม่ถึงเวลาที่เราจะเพิ่มปริมาณหรือออกนโยบายเพิ่มปริมาณถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้ไปแชร์ลูกค้าเดิมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราค่าที่พักมันก็อาจจะลดลงมาจากตามกลไกของ demand supply ทั่วไปนะครับ นี่ก็คือการนำไปประยุกต์ใช้นะครับผมครับตอนนี้นักศึกษาหรือเพื่อนๆทุกคนนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าสถิติ one sample ttest เนี่ยในการทดสอบในโปรแกรม SPSS เนี่ยไม่ยากเลยไม่กี่คลิกเองเราก็ได้ผลแล้วใช่ไหมฮะแต่สิ่งสำคัญที่มากกว่าก็คือการนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ว่าเราจะนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าผลที่เราได้จากค่าสถิติเนี่ยเมื่อนำไปประยุกต์ใช้โดยเฉพาะในด้านการบริหารจัดการเนี่ยมันจะส่งผลให้การจัดการหรือการตัดสินใจทางการจัดการของเราเนี่ยครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะนำเทคนิคการวิเคราะห์ทางสถิติมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ